โอเคครับผมทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX ครับอยู่เกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวมาทดสอบเป็นมีดก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นมีดหน่อยเออว่าปืนไปเยอะแล้วนะครับแทบจะหมดแล้ว แทบจะ ไปทุกกระบอกที่มีแล้วนะครับแต่ว่าเหลือไม่เยอะแต่ก็เหลืออยู่นั่นแหละปืนเดี๋ยวจะไปฟาร์มมาแล้วไม่มีแล้วในคลังอ่ะคลิปนี้มีทั้งหมดหกมีดนะครับผมเออมาดูกันมีดาบคาตานะมีดไอ้นี่อะไรวะมาเชตเหรอมีดไอ้นี่นะครับผมแล้วก็มีด knife นะครับแล้วก็เอามีด knife สองอันนี่หว่าแต่อันนี้จะเป็นมีด butterfly อันนี้เป็นมีด tactical เหรออ่านผิดขออภัยด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหกมีดนี้แหละนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีดไหนจะแรงกว่ากันแล้วก็จะฟันกี่ครั้งตายนะครับฟันหัวนะท่านผู้ชม ฟันหัวไปเลยครับมาคาตานะก่อนเลยอันดับแรก ปึ๊บอุ้ยลดเกือบถึงมือนะครับเกือบถึงข้อมือนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ ครั้งที่สองโอ้โหเหลือแค่เนี้ยเหลือแค่แบบ เห็นเมาส์ไหมวะเนี่ยตรงเนี้ย ปลายเท้าเลยเหลือแค่หัวนิ้วโป้งอ่ะทุกคน ก็คือวิ่งต่อไม่ได้เลือดไหลตาย อารมณ์นั้นเลยฟันหัวเห็นไหมวิ่งไม่ได้เลย ได้แค่เดินนะครับท่านผู้ชม อ่ะไปเกิดใหม่ โอเคสรุปคาตานะโคตรแรงตอนนี้ยกให้อันดับหนึ่งก่อนเลยเพราะว่าเพิ่งรีวิวอันแรก มาต่อไปคือมีดอันนี้นะครับผมมาชีตมาเชตไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันว่ามีดนี้จะความแรงเท่ากับคาตานะหรือเปล่าหรือว่าจะ เบากว่านะครับท่านผู้ชม เอ้ยมีคนว่ะได้ยินเสียงใส่กระสุนปืนที่มีคนมาดักผมว่ะทุกคนน่าอยู่ในป่านี้แหละ มันใส่กระสุนรอผมแล้วอะอยู่ไหนวะ เจออุปสรรคอีกแล้วทุกคนแต่ละคลิปโผล่หัวออกมาสิน้อง โอเคครับทุกคนมาต่อครับ เขาออกไปแล้วนะ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะ น่าจะเป็นคนที่แบบชวนตี้ผมมาแล้วผมชวนตี้เข้าไปนั่นแหละนะครับแล้วก็เขาน่าจะเห็นผมอยู่ตรงนี้นานแล้วเขาเลยมาลองดักดูนะครับก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเขาออกไปแล้วเรามารีวิวต่อครับเป็นมีดไอ้นี่นะครับ แม่งเพิ่งรีวิวไปตัวแรกมีคนมาดักแล้วท่านผู้ชม อ่ะโอเค อุ้ยอันนี้น่าจะเท่าคาตานะนะเนี่ย โอเคเท่าคาตานะนะครับผมสำหรับความแรงนะ โอเคเท่าคาตานะเลยนะครับท่านผู้ชมความแรงสรุปเท่าคาตานะนะสำหรับมีดอันนี้นะครับ อ่ะต่อมาเป็นมีดเอ่อมีด knife อันนี้แล้วกันนะครับผม tactical tactical หรือเปล่านะครับถ้าผิดขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมอ่ะมาดูกันว่าจะจิ้มกี่นัดสำหรับมีดนี้อันนี้ใช้จิ้มนะไม่ได้ฟันนะครับ สองอันที่แล้วใช้ใช้ฟันแต่อันนี้จิ้มเอานะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าจะสามครั้งเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็จะแรงกว่าหรือว่าเบากว่านะครับท่านผู้ชม อ่ะโอเคมาดูกัน อันที่สามจึ๊กหนึ่งอ๋ออันนี้จะเบากว่านะท่านผู้ชม เอาไม่โดน จึ๊กสอง อันนี้เหลือครึ่งแข้งนะครับ อันนี้เบากว่า โอเค ก็สรุปสามครั้งเหมือนกันนะครับ อันนี้อันดับสอง สองอันนี้อันดับหนึ่งนะครับ เท่ากันเลยความแรง โอเค ต่อไปเป็น Butterfly Knife นะครับ มาดูกันว่าอันนี้จะแรงกว่าอันดับสองหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเบากว่านะครับท่านผู้ชม รอชมครับ อ่ะ มาทุกคนมาดูมีด Butterfly กันนะครับผม จะแรงกว่าหรือเปล่า ไป หนึ่ง เอ้ย เบากว่า อ่า มีดเมื่อกี้อีกนะเนี่ย เอ้ย หรือว่าเท่ากันวะ โอ้ น่าจะเท่ากันนะครับผม เท่ากัน เท่ากัน สองมีดนี้นะครับ ความแรงเท่ากันนะ อ่า เดี๋ยวมาดูขวานกันบ้างครับทีนี้ เหลือสองอันแล้ว ก็คือขวานตัดไม้กับ เอ่อ ขวานสั้น ขวานสั้นกับขวานยาวนั่นแหละ เออ ตัดไม้ได้เหมือนกัน ขึ้นชื่อว่าขวาน ผมว่าอันนี้น่าจะความแรงเท่ากับพวกคาตานะนะ เพราะว่าพวกฟันผีมันก็สองนัดตายเหมือนกันอะ ไม่ใช่สองนัดดิ สองครั้ง ไปสองนัดซะแล้ว ก็น่าจะเท่ากันแหละนะครับ กับคาตานะนะครับ ไอ้ขวาน ขวานสั้นอันเนี้ย แต่อันนี้น่าจะสามครั้งนะ ผมว่าอันนี้น่าจะสามครั้ง มันก็สามครั้งหมด แต่ว่าหมายถึงความแรงอะ เออ แต่อันเนี้ยขวานเนี้ยน่าจะความแรงเท่ากับมีดสองอันนี้นะครับ ดูทรงแล้ว เดี๋ยวรอดูครับท่านผู้ชม ขวานยาว ขวานซิ่ง อ่ะ โอเค มาดูกันทุกคน ขวานตัด ขวานยาวของเราจะกี่ครั้งนะครับ เอา มันเอาไปที่หัว สอง อ๋อ เท่ากันเลยนะครับผม damage เท่ากันกับมีดสองอันนี้นะครับทุกคน โอเค อันสุดท้ายก็คือ ขวาน แฮชแท็ก นะครับผม ไม่ใช่ แฮชเชส เหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมารอดูครับทุกคน อันสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ อ่ะ โอเค มาทุกคน สุดท้ายของคลิปครับผม ขวานสั้น มาดูกัน แรงสักเท่าไหร่กัน ปึ๊บ อู้ นี้แรงมาก อู้ อันนี้แรงเท่าคาตานะท่านผู้ชม สรุปก็สามครั้งเหมือนกัน แรงเท่าคาตานะเลย ส่วนสามอันนี้ก็เท่ากันนะครับ เนี่ยแบ่งเป็นฝั่งละสามเลยนะครับท่านผู้ชม ฝั่งละสามเลย มีดอันนี้กับมีด เอ่อ บัตเตอร์ไฟ กับขวาน ขวานยาว แรงเท่ากันนะครับ ส่วนคาตานะกับมีด อ่า สปาร์ต้า <laughs> เออ แล้วขวานสั้นแรงเท่ากันนะครับ แต่ก็ฟันสามทีตายเหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็โอเค ตามนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปเนาะ และสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม รอดูคลิปหน้า ผมจะเอาอะไรมารีวิวอีกนะครับ รอชมเลย สำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน อย่าลืม เออ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับ ไม่ ไม่ใช่ล่วงหน้าดิ ขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม บอสด้วยระเบิด <laughs> เดี๋ยวมาลองกัน มีคนขอเข้ามานะว่าให้ลองเอาระเบิดไปฆ่าบอสดูนะครับ ไม่รู้ผมก็ไม่เคยเหมือนกัน ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในการเล่นเกม WarZ มากๆนะครับ <laughs> คนที่ขอเข้ามาดูคลิปนี้แล้วกดไลค์ให้ผมด้วย ผมจัดให้แล้ว ผมไปฟาร์มระเบิดมาได้แค่นี้จริงๆ ฟาร์มนานมาก เกือบเดือนนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ฟาร์มหรอกนะครับ ไม่ค่อยได้ฟาร์ม ส่วนมากทำคลิปยิงบอส แล้วก็ไม่ได้เล่นอะไรอีกเลยอะ <laughs> คือประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เก็บสะสมมานานพอสมควรได้แค่ สิบเก้า ลูก แล้วก็อันนี้ได้จาก เอ่อ เปิดไอ้นั่นนะครับ ตั้งแต่เปิด อ่า โคมลอย เออ ได้มา ห้า ลูก แล้วผมใช้ไปแล้วอันหนึ่ง มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ลูก มาดูกันว่าวันนี้บอสจะตายไหมทุกคน ด้วยระเบิดเนี่ยนะครับ มาดูกันว่ามันจะตายไหมนะ เดี๋ยวล่าบอสฟาร์มกล่องเมืองนอราดด้วยนะครับ แล้วก็ทดลองฆ่าบอสด้วยระเบิดด้วยนะครับทุกคน มาดูกันว่าจะกี่ลูกถึงจะตายหรือว่ามันจะตายไหมนะครับทุกคน เอ้ย มีบอสด้วย เซิร์ฟแรกมาเราก็หมานแล้ว เราได้ทดสอบระเบิดตั้งแต่เซิร์ฟแรกเลยท่านผู้ชม อุ้ย พี เค เอ็ม มาอีกหนึ่งกระบอก มาทุกคนมาดูกันจะใช้กี่ลูกสำหรับระเบิด ไป มันกระเด้งเปล่าวะ โดนปะ โอเค น่าจะโดนอยู่นะ มุมนี้ดีกว่า หนึ่งลูก สอง สาม อุ้ม ขว้างไปเลยแล้วกัน สี่ ห้า หก เจ็ด เอ้ย โดนกูด้วยว่ะ แปด ชิบหาย เก้า แปดลูก แปดลูก เชี่ยเกือบตาย แปดลูก เก้า สิบ สิบเอ็ด เอ็ดลูก อุ้ย แต่มันไปนู่นน่ะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เชี่ย มันจะตายไหมเนี่ยทุกคน จะหมดแล้วนะ ยาผมก็จะหมดแล้ว อุ้ย แรง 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 หมายถึงโดนกูเนี่ย แรงมาก